Part ที่3ต่อเลย
อ้าว
Leon!
ลืมปุ่มเล่นวันลืมเล่นวันเดียวลืมปุ่มเลย
Fine by me.
<laughs> กระสุนน้อยมาก เลยโอ้โธ่
As long as you help me get to Simmons.
ก็มันน่าจะแบ่งให้เพื่อนได้ผมมีกระสุนปืนพกเป็นร้อย
Getting to Simmons?
Well, with that lab of
ขอสัก
น่าจะใจ
his sitting right on top of us, I'm gonna go out on a limb and say yes.
มันแบ่ง ไม่ได้
มันทิ้งไปเลยเหรอ
เย้ยเย้ย กูโดดหลบ <laughs>
อืม
โอ้ยงู
เฮ้ยโอ้ยงูงู
Not an easy question to answer.
งูเกา แน่ผีห้อยหัวเนี่ย
เอาวะ
เฮ้
<laughs> เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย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 
ย
Who does their decorating, I
เฮ้ย
หลบ
wonder?
ไว้อะ
ไปเล่นก่อน
โอ้ยคนเสียวคนเสียวมันลุกขึ้น
เล่นก่อน
มาเฮ้ยเฮ้ย
Said a prayer or two while we were still up in the cathedral.
เฮ้ย
Why is it the dead can't ever stay dead?
กินไปกี่กันนะ
Well, we're not going that way, unless you like playing with fire.
Come on, we'll find another way.
ไป
แต่วันนี้ผมก็รอรับตีนรอเลย
<laughs> เอาไปดูตูดดูตูด
มันมาแล้ว หรือเปล่า
ปึ๊บ ไปเร็วๆหน่อยโอ้
อุ้ย
โห ใครมันหมุนอยู่โต
โอเคผมไปแล้วยัง
ไปนึงกันอ๋ออ๋ออ๋อ โอเคอ๋อนี่หมุนเปิดเฮ้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนย่างสดแล้ว
โอเค
Bingo. Thanks for the gift, Ada.
บิงโก สงสัยเราต้องคุ้มกันแล้วพี่
นี่ละ
เผามันเลย
เดี๋ยวเจอย่างสด
เดี๋ยวผมคุ้มกันหลังให้จัดการ
ตายใส่เว้ยได้เฮ้ยเร็วๆดิ
เออ เผา
เผาผลาญเผาผลาญ เออตายหมด
อุ้ย
โอเค ตก <laughs> ตกใจ
โดนบอสมา
อะไร เฮ้ย
โอ้ยบอส
โอ้
We're not alone.
What the hell is this? โอ้ยวิ่งช้าเลย
Just once I'd like to
บากาโฮ
ดำน้
place split.
เอ้ย
Elena, take the high road.
ำครับครับ
โอเคผมเตรียมรับตีนกันเดี๋ยวมา มันมากันแล้วขึ้นบกดีกว่ากู
เฮ้ยในนี้ก็มีวัด
ระวังนะพี่ มันจ้องจะเล่น พี่
Hello, how are you? I am under the water.
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนกระสุน
Please help me. Here too much raining.
เอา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 
อ๋อ
Helena!
โอ้โหมาเป็นตัว
โอ้ shit กดอะไรไหม เตรียมกดอยู่นี่
โอ้รอด
อ้าว โอเค
อะไรกดสเปคบาร์ ได้
นะ
Can you get through now?
เกือบ
Moving.
Let's keep moving.
เอา
อ้าว
เอาประตูไหล ขอบฟ้า อ้าว เราจะไหลลงมา เจ็บแทนเลย
อื้อหือตาย เนี่ยคน
โคตรลึก
Welcome to the center of the earth.
ปกติสูงขนาดนี้
ขาไม่หักได้ยังไงวะนั่นน่ะลงมาจากไหน
ว้าวอะไรนี่ เฮ้ยเอานึกว่าจะกระโดดวัด
ตะเกียงตกใส่ตี ลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เอาไงวะเอาไงวะฮะ เอาไงวะมันจะวิ่งไปไหนมันจะวิ่งไปไหน
ไปไหนจะไปไหน
มันจะ เอา
โอ้ยมันแล่นหนีมันแล่นหนี
ดูเว้ย เอาอย่าเอ้ยเอาล่วง
เออ เกือบโอ้โหตรงสะพานอันนี้โอ้
โอ้มาลูกพี่
เอาพี่ผมมี
สองลูกเลยสองลูกเลยสองลูกเลย
ระเบิดเออ
โอ้โห
Sorry, you're over the weight limit.
อ๋อเอาอี
อุ้ยโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอานึกว่าตาย
เอ้ย กดดิกดดิ
อุ้ย
เออ
เอานอนเลย
โอ้ตกไปเลย
นิ่งเลย
หมด เอา
เอาแบบ
เล่นใหม่อีกแล้ว
วับ ถล่มนั่นไง
อารมณ์ โอ้โห
โอ้ มาเลยพี่เดี๋ยวผมกันให้
มีสนของเลยทั้งนั้น
ไอ้อ้วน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 
These guys never go down easy.
เฮ้ยติด เฮ้ยจะวิ่งไปหามันทำไมเรา
จุกจุกจุก เออ
อุ้ย
ล้มแล้วพี่ล้มแล้ว
ตายมั้งเนี่ย
สู่บาค่าไม่ได้ต่อยหินนู่นน่ะ
ปล่อยหินโชว์ให้เรียน
หมัดดาวเหนือ สัมผัสได้ถึง อะไรไม่ชอบมาพากลอ้าวนั่นไงพูดจะไม่ทันขาดคำ
เฮ้ย สะดุ้ง ดีจะล่วงก็ล่วง เอา
แล้วต้องหมุนเป็นจังหวะ อ่ะ
หนึ่งสองสาม
พี่ไปเลยผมเดี๋ยวสโลว์ไป
กดรัวๆเลยกดรัวๆเลย
กดรัว มันเร็วไปเท่าพี่อ๋อ อ๋ออะไรวะตั้งใจตั้งนานแม่ก็พังอยู่ดี
ไม่แข่งข้อมังกันดี
เออ อ่ะได้เวลาแลน
Helena, run!
โอ้ไปบอกก็รู้
ให้เดินไหมล่ะคุณพี่ไปไป
<laughs> เอา
เอาไปไปไป เฮ้ยไอ้อ้วนเลย
โกยทยม
มีเวลาเล่นกับมึงหรอก
โกยทยม
เฮ้ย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 
เออ เอ้ย
อย่าจับ เออเอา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 
เออ ไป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 
เอาเอาเอาโดนจนได้
เร็วเร็วเร็วมันถล่มแล้วพี่ถล่มแล้วเร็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 ว
งึกงึกงักงักอยู่ตัว
ลีออนลุกเร็วไอลีออน รีบตลอดทำไม เออ
งึกงึกงักงักอยู่ตัวก่อนลูก น้ำมาแล้ว
นึกว่าฉากแบบตัดจบตายไป
โอ้
โอ้ this is my kingdom come
โอเคเร็วอยู่
ตื้อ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  ตื้อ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 
โอ้โอ้
โอ้ยไปเลย นั่นไง
เอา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 
ไอ้สะดุ้ง อืม
Not my lucky day.
อ๋อ วิวนี่มันฉากใน นั่นไงเรียบร้อยจระเข้
Helena! No!
อ้าวไปคู่
ในหนังจอ
โดนงับคู่ โอ้ยไปเลย
ฉลามชอบงับคุณ
งัดชอบจริงๆนี่ ตัวอะไรเนี่ย มันจะใช่แต่ไม่ใช่ฉลามนะ
เหมือนปลาสิงโตแต่ก็ไม่ใช่
เฮ้ยชิปอาเฮ้ยสเปซอาไอ้เหี้ยชิปอาอะไรเงี้ย เกือบกดผิด แล้วกดได้ดัน
เกือบตานมียื้อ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 
แทงเข้าที่เบ้าหน้า
เอ้ย แค่ไหนกันเชียวอะ
โอ้ ไปแล้วว่า เออ นี่มีเกม นี่มีเกมอะไรโอ
โอ้โห
้
Monster Hunter
มันยาวขนาดนั้นเลยอ่ะ
อ้าวเฮเลน่าหายวัด
เออ ไปคลิกซ้ายเอ้ยเกือบแล้วมึง บักเข้าไปตาหนึ่งเต็ม
นิ่งเลย เอาเฮเลน่าหาย
เย้ย
เอื้อ
Hello there.
Leon, get out of here! It's coming!
มันคำ มาแล้วไปแล้วเร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเอา
No it's coming โอเค
ยิงใส่เลย
<laughs>
Thanks.
Move it!
Roger. Elena, I need some backup!
โอ้ยเสียงกดไปไป
อ้าว <laughs>
โอ้ยต้องไปดูเสียงแป้มพิมพ์ในคลิปโคตรรัว เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย อะไรวะ
อู้อู้นี่ศอก
Leon! It's coming!
ยังไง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 
<laughs>
เริ่มไปไว้ใจน้ำทะเล
Come on
เฮ้
see you
ยไปดีๆก็ไม่ได้มันต้องมาด้วย โอ้ฉาก
โอ้กระสุนวัด
หลบไหนหลบไหนหลบไหนโอ้ไม่มี
ระเบิดเอ้ายิงไม่โดนวัด
ยิงไม่ทัน นั่นแหละ อ้าวไม่ทัน
อ้าว
อุ้ยมันมีขอ
เออ
Get ready! Here it comes!
เออเก็บเตรียมกดเตรียมกดที่เตรียมกด ไปชิปอาร์อาสเปซอาร์เยอะชิปอาร์เยอะอะไรเรา
ฮึบ โอ้เกือบ
<laughs> ยังไม่จบนะครับพี่
ตายสักทีหาย
กินเยอะๆ กินเยอะๆเฮ้ย
Aim for the dynamite!
เฮ้ย
ใครมีกระสุนบ้าง ยิงหน่อยเออ
Good job!
โอ้ยเกือบ
เอาหัวแหวงเลย คู่แข่งหัวเว่ยเนี่ย <laughs> โอ้ไปเลย ถูก
สู่ความเวิ้งว้าง
เออ แล้วมีไม้เกาะพอดีเลย
<laughs>
โอ้
ตายแล้ว BSA
โอ้
อืม ผู้ช็อตนี้สวยแค่เป็นปกคลิป
โอ้สวยสวยโอ้โหดูเลย
He's sterilizing the area.
And destroying the evidence.
How could he?
หาคุณฮี
ใครโทรมาไม่ดู
นะ ไม่ดูครับ
<laughs> ไม่ดูครับ โอ้ เฮ้ย30 นาทีเอง
โอ้โหคนเร็ว
เอาเจอสองเร็วมาก
ไอตอนแรกมันน่ะช้าเพราะไอ้เฮานี่มั้งแม่งให้เดิน